เฮ้ยเดี๋ยวหลังสวยเหรอฮะไอ้กูได้ก่อนวะไอ้กูได้หลังวะ
เออ
เอ๊ะหลังสวยได้ยังไงกัน
เออ
เป็นไปไม่ได้
โอ้โหมือกู <laughs> จบละ
ไม่จบกูเหมือนกัน
ใช่เหรอ <laughs> ไอ้เหี้ยโนกัส
เอ อกูก็เหมือนกัน
โนกัสไม่กากไอ้สัส
เฮ้ยไม่แน่กูอาจจะไม่แน่แล้วว่ะ
เฮ้ย ไม่เอาเรื่องแล้วมันนำกูไปขั้นหนึ่งแล้วโดนัทมึงดูดิ โอ้ โอ้มึงมึง God Set แล้วเนี่ยเนี้ย
ยังยังยัง
มาแล้วมาเด็กโกส
แต่ว่าแค่นี้มันยังน้ำจิ้ม
โอ้โห โกสแอนแก๊สว่ะเฮ้ยเฮ้ยเอาวะกูต้องกูต้อง God Set บ้างแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ย
เดสตินี ตรอ
เจอหน่อยคนดวงซวยคนดวงซวยมาเจอกันนี่ตัดมา
กูกูยอมแพ้เลยนะ
อย่าพึ่งกูยังไม่รู้กูเล่นได้หรือเปล่าเลย
โอ้ยเหี้ยเว้ยโคตรเซ็งอะการ์ดอะไอ้เหี้ยไม่ดูดิกูไม่มีตัวลงด้วยซ้ำอะ
รู้ไหม โดกัดกูตีไม่ได้
อ๋อมึง ไอเด็กพลังจิตล้วนใช่ไหม
เออ
แต่มึงแปลงร่างได้อะดิเหี้ยชิบหายแล้ว
เป็นตัวแทงไง
ไปตัวมันได้ดีได้ ตัวมันตึง
ปล่อยแจ๊ส
เออมันลบแก๊สกูแล้วเหี้ยกูจะตายในสี่ turn เหี้ย
อืม
ไม่ไม่ใช่สี่ turn จบ turn กูก็ลดอีกสิบไอ้สัตว์ โอ้โห ต้องแล้วล่ะด็อกเตอร์
นกเอ๋ยเจาะลูกบอลม่วงให้แตกเนอะ
ด็อกเตอร์ ช่วยกูทีด็อกเตอร์
ช่วยมันทีด็อกเตอร์แต่อย่าเพิ่งฆ่ากูเร็วกู กูยังอยากเล่นอยู่
จะไปเร็วได้ไง ทำอะไรเร็วก่อน จริงแบบน่ารักเออโดนกู สิบ damage
กูชอบเหลือเกิน
เย้ย
ธุรกิจกูกูชอบแบบเนี้ย กูชอบนกจิกกู
เย้ย ป้าเลยนกกูยังกากเลย โอ้แปลงร่างแล้วเม็ดกูครบแล้วด้วยเนี่ยใจเย็น
ยังไอ้สัตว์ยัง
ใจเย็นดิเพื่อนเฮ้ยคิดนานเกินไปแล้วโอ้โห
ดูมานะอยากอยากเล่นตัวนั้นนะ
ไอ้เหี้ยมันล้วงกูมาฆ่าขนาดนี้เลยเหรอ
มา มาติดพิษเป็นของเล่นไป
โอ้โห
แค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงจ่ายซาบีน่าเพื่อทำอย่างนี้เหรอวะ
กูอาจจะไม่ได้เล่นเหมือนกันกูไม่รู้กูไม่เคยเล่นแต่กูเพิ่งสัตว์เมื่อกี้เจ็ดเลยแล้วมึงชวนกูกูเลยกดมาเลย
เจ้ามึง มึงจ่ายของแพงกูก็ต้องจ่ายของแพงบ้างเงี้ย ไปเป็นสู้กับนกกูอีกแล้ว
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไปสู้กับนกกูไอ้บัตรเออไปล่าง เก็บเม็ด จิกมันนกฉัน กรูเออสิบ damage กูก็เอา
อะไร
อย่าบอกนะมึงซาบีน่าอีกใบไอ้เหี้ยเฮ้ยเขาเก็บครบแล้วแปลงร่างได้เลยหรือเปล่าคิดนานคิดนานคิดนานอย่างนี้คืออะไร
อีนานนี้คือก็
คือเน็ตหลุด
คือมันนี่
ไอ้สัตว์อะไรขนาดนั้นนะเพื่อนมึงตามรันควานอะไรกูขนาดนั้นนะ
กูแค่เรียกว่าพ่นแก๊สแค่นั้นแหละไม่มีเหี้ยอะไรหรอก
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันมันเสียเทิร์นเนี่ยเพื่อน
กูก็เสียการเหมือนกัน ยิ้มแบบอีอี
โอ้โห ยังมันมาแล้ว
มาแล้วตัวอ้วนตัวกุยน่ารัก
น่ารักกับเฮียนะไอ้สัตว์ โอ้ my god
มึงดูดิมันยิ้มน่ารักจะตาย
เย้ย
มันจะมาแล้วมันจะมาแล้วใช่ไหมไอ้มังกรอ้วนนั่นน่ะ
ไปแล้วเจอกัน
มึงเจอคนอ้วน เอ้า
<laughs>
อะไรวะ
เออครั้งนี้มึงไม่มีแล้วไอ้สัตว์มาแปลงร่าง เออ
จะมังกรอ้วนมาแล้ว
หินก่อนอืม อย่ามึงต้องเจอ ฤทธิเดชนกจิก จุกรู
อีกูก็จะเผาแล้วมันติดพิษใช่ไหมแหละ
ยืนแบบสุดๆแล้วเนี่ย
เฮียนี่ก็การไอ้เฮียนั่นก็ไม่ขึ้นเลยนะ
อย่าไม่ก็ลงพิษ <laughs> ลงพิษกูทั้งวันเลย
กูลงพิษอย่างเดียวแล้วกูการเฮียนั่นมันไม่ขึ้นเลยกูต้องทำอย่างเงี้ย
หาของงานไม่เจอ
เออ
ไอ้เหี้ย เจอติดไม่รอ
ไปกูเยอะมันไม่เท่าเทียมเลย
เออดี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 ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้
เออมันอาจจะเทียม
อย่าได้ใบเดิม โอ้โห โอ้โหปวดหัวเลย
กูปวดหัวเหมือนกัน หาโคงะไม่เจอไอ้นกเคียนก็เบาเด้มึงใส่เหล็กมันเด้
เย้ยแต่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 
มันมาแล้ว
จวบ
โอ้โห กูหิวกูไอ้นั่นตั้งนาน
เอาอีกหนึ่งทีเออ
กูไอ้นั่น กูไอ้นั่นตั้งนาน โอ้
เรียบร้อยเรียบร้อยฉันมาทำอะไรที่ดี
โอ้
ลงไปเลยเพื่อนลงไปเลย
โอ้
อะไรเต็มที่ว่างทั้งวันนะ
เออกูก็ทำอย่างเงี้ย
อย่า หาเป็นแล้วนะ
เออ มึงเอาไอ้เหี้ยนั่นขึ้นมายิงได้แล้วนะ
มาเพื่อนมา
มึงเอาไอ้เหี้ยนั่นขึ้นมายิงได้แล้วนะ
เออชาร์จพลังชาร์จพลัง ใจเย็นนี่มึงจะรีบอะไรขนาดนั้นนะ เวลามีถมเถ ไปสิบดาเมจ
มึงฆ่าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบอลไม่ให้ตายทีนี้เนี่ย นกมึงมัน มึงบอดมาท้าบอดนะว่า นี่มันนี่มันการต่อสู้เหี้ยอะไรกันเนี่ย
อยู่กันอยู่ อยู่กันหกใบแล้วตัวแรกยังไม่ตายกันเลย
โอ้
เหี้ยโอ้ยเหี้ยจ่อยเอาสองใบเหรอเอาเรื่องยังวะใจเย็นเพื่อนใจเย็นเหี้ยลอยตัว
ไม่เย็นแล้วมันเย็นเกินไปแล้ว
เราค่อยๆคุยกันเรามาจิบน้ำชากันดีกว่าเพื่อนเพื่อนว่ากันไหม
อื
เย้
มกูปล่อยพิษให้มึงแล้วใช่ไหม
ว่าไง มันมันมันติดพิษลูกเฮิร์มันแปะทีเดียวมันติดยาวเลยเหี้ยเลย
กูเป็น ช่วยช่วยตาย
โอ้โหการ์ดกูแบบ อ่า แบบน่ารักเกินอ่ะเอาจริงๆนะ เย้ย
ยงเฮียนะช่วยช่วยตายอ่ะไม่ก็มึงก็ฆ่าไอ้เคียบอลข้างหน้ากูให้ตายทีได้ไหม ทำอะไรก็ได้ฆ่ามันที
มาแล้วลูกจ๋าโกโกวาที่หนูอยากได้ โดนกู
เออเอาเลย
โกโกวา
เอาเลย มาดูดวงกัน
เปียง
โอ
ได้โดน <laughs> ได้สองแต้มว่ะ <laughs> เอาเรื่องอยู
้ โอ้ ฟังมึง
่ มาเลยเพื่อนโกโกวาที่หนูอยากได้ เดี๋ยวมันขึ้นมาแล้ว
มาแล้วก็ไม่ทันแล้ว
<laughs> กูบอกแล้วซามิน่าใส่ไปเดียวพอ เยอะ จังหวะอะไรเยอะแยะเพื่อน
มึงจะมาอีกเนี่ยเฮ้ยมันไม่มีประโยชน์แล้ว
<laughs> เฮ้ยมันแฝงร่างอีกแล้ว <laughs> เหี้ยแล้วเด็กกูจะฆ่ามึงยังไงอะ
กูไม่รู้กูยัดไปทำไมก็ไม่รู้ตอนเนี้ย
กูจะฆ่ามึงยังไงอะเพื่อน
มึงก็
โอ้โห
เออ การ support มึงใช้ไม่ได้แต่กูว่ามึงก็น่าจะไม่ต้องใช้ตั้งนานแล้วล่ะ
เนี่ย ก็ยังใช้ item ได้อยู่
เอออย่างน้อยมันยังให้มึงใช้ item ได้
เชื่อเอ้ยแต่ ก็ยังไงดีวะ เชี่ยมันต้อง
รอยยิ้มของมึง
มัน มันต้องมีสามนัดที่ไปลงที่ไปลงตัวใดตัวหนึ่งอ่ะมันยังไม่ไม่ตายอ่ะแล้วถ้าไม่ตายกูกูกูแห้วเลยนะ
โอ้แต่ก็มีสิทธิ์ไง <laughs> โอ้
มีสิทธิ์แค่คิดถึง
ย เอาเลยมาเลยมาสู้ดวงกันจะบ้าจะตกนิใจ
มา ลงมาวัดกันเลยดีกว่า
ภัยธรรมชาติมันไม่เลือกคนอยู่แล้ว
ตั้ม เย้ย
อู้
ไม่
อุ้ย
ไม่ตายวะ
อุ้ย
ที่หมายกูแตก
มึงมึงยังไม่แตก กูสิเกือบแตกแล้วเฮ้ย
แล้วกูจะไปทำอะไรมึงได้มึงดู บนสนามกูนี่โอ้ยมึงจะเจออีกเหรอ
เออกูกลัว
เฮียเด็กมึงหมดแล้วเนี่ยเพื่อน
กลัวแล้ว เออกูกลัวแล้ว
จะมึงใส่อะไรเยอะขนาดนั้นนะเพื่อน
กูก็ไม่รู้
ไม่นะ
ไอ้
เฮีย kairyu ที่กูฟูม
มึงก็พงปั๊มอยู่ข้างหลังกับกูแล้วแนวหน้ากูมึงไม่ตายสักทีเนี่ย
เฮียมึงต้อง
อะไรก็ไม่รู้
มึงต้องเจอกูแล้วเฮียมึงโทรไปจัดการ เออ
มึงจะมีอะไรแก้มึงก็ไม่มี
เออมาแล้วไอ้ปัดมาแล้วไอ้เจ้ามามา
เออเฮ้ยมันดูจะมีอะไรวะ
เออ
มันตีตัวข้างหลังได้ปะเนี่ย
ตีตัวข้างหลังไม่ได้
แต่มันพัดตัวข้างหน้าไปข้างหลังใช่ไหมล่ะ
ใส่แล้วแล้วมึงไม่มีตัวแล้วใช่ไหมล่ะ
ได้แล้วไม่
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ย จะไม่ยอมแพ้หรอกเว้ยกูจะไม่ทำอาการกระทำแบบนั้น เป็นผีกูจะสู้ยันตัวตายเพราะกูตายไปแล้ว
เหี้ยจั่วมาเนี่ยมึงเจอ น้องน้อย <laughs> มาแล้วลูกจ๋าโกโกวาที่หนูอยากได้
ไม่
เป็นฉันละ นายนะ
ไม่ทันแล้ว
ขึ้นมาฟ้าตัวนั้นน่ะ
ไม่เอาขึ้นมาทำไม
<laughs> ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมามอบขึ้นมามอบ
ไอ้เชี่ยอ้วนนี่ทำไมไม่แตกตอนนู้นมาแตกแค่ตอนนี้ ไม่
เฮ้ย คู่นี้กลับมาล้างแค้นอีกแล้วตั้มอืม
ไม่มันไม่เหมือนเดิมไอ้เชี่ยนี่มันมันหล่อขึ้นเยอะไปทำผมมามึงดูดินะ
เติบเติบโตเนี่ย
มันไปทำผมมา
ไอ้เหี้ยเด็กตี
มันเติบโตสองขั้นไอ้เชี่ยนี่เหมือนเดิมเว้ยเลย
เด็กตีสิบในวันนั้นนี่เหี้ย
กูกูเอาไอ้เหี้ยบอลนั่นออกเลยตอนนี้
เหี้ยมันมันแค่บังเอิญเพื่อนก็ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม แล้วก็ถ้าคลิปสั้นไปอะไรยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่า <laughs> ตัดไม่ทันจริงเออคลิปเนี้ยและหลังจากนี้อาจจะมีคลิปโปเกมอนมาบ้างนิดหน่อยนะครับขึ้นอยู่กับว่าคนสนใจกันไหมถ้าคนดูกันเยอะผมก็อาจจะทำยาวเนาะสำหรับเกม pokemon ที ซี จี นะก็เป็นเกมที่สนุกมากครับผมถ้ามียิ่งคุณมีเพื่อนเล่นนี่ยิ่งสนุกเลยเกมเนี้ยเขาไม่ได้ให้ตังค์ผมนะแต่อันนี้พูดจากใจจริงเลยรีวิวแบบคนจริง เออมาเล่นกันเยอะๆครับผมสำหรับวันนี้ก็บาบุยเจอกันจุ๊บมั่ว
วันทามิทุรโตอหังวันทามิทาปุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูชามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต